รู้สึกว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้เปิดตู้แพลตินัมตอนนี้เนี่ยตู้แพลตินัมนะทุกคนมันจะมีตัวใหม่ใส่เข้ามาเรียบร้อยลองดูเผื่อว่าผมนั้น จะได้ตัวใหม่ถ้าได้นี่สบายเลย ได้ไหม อูเอซุงิเคนชิน knockback สีดำร้อยเปอร์เซ็นต์มีสามร่างซะด้วย บุมตุ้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 มเอ้ยนึดมึงไม่โอ้ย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 กูกำลังจะเล่นบทพระเจ้าเลยโอเคมา อ้าวแมวกล้ามตูดตบเป็น wave เว้ยมีแมวหลายตัวที่ตี wave อยู่เอาดิ เออใช่จริงด้วยตัวที่แบบตบเป็น wave เนี่ยชนะสีดำได้อะ มาเปลี่ยนแผนใหม่สำหรับแผนนี้เนี่ยผมจะไม่ดันศัตรูเว้ย เออเดี๋ยวนะไม่ไม่ได้ละไม่ได้ละไม่ได้ละโอเค แค่นี้พอพอเลย เพราะว่าเดี๋ยวผมจะรอปืนใหญ่อ่าหวังว่าปืนใหญ่คงจะมาทันนะแคนแคนนายไม่ต้องรีบเอ้าไม่เกี่ยวดิวะเฮ้ยอู้ยังไงมันก็มามาดูกันว่าจะทันหรือเปล่าทันสิฉีดไปเลยเย้ เอิ่มเปลี่ยนบรรยากาศกันหน่อยทุกคนสำหรับตอนนี้เนี่ยผมกลับมาที่ chapter หนึ่งเลยกับด่านสุดท้ายของ Outbreak ดวงจันทร์เกิดการแพร่ระบาดของซอมบี้เป็นด่านสุดท้ายแล้วแล้วไหนละดวงจันทร์นะไม่มีดวงจันทร์นะเฮ้ยเฮปโปดวงจันทร์นะเหรอตอนนี้ดวงจันทร์เปลี่ยนไปแล้วกลายเป็นสุสานของพวกเราเราฮิปโป ฮิปโปอย่างพวกเราโดนน้องแมวตบตายก็เลยเอามาฝังไว้ที่ดวงจันทร์อาเฮียคือถ้าเกิดว่าผมชนะด่านนี้ได้เนี่ยผมจะได้พลังงานเพิ่มแล้วจากบอสดวงจันทร์กลายเป็นหมาเว้ยหวัดดีจ้าฉันคือหมาที่แบบตายมาร้อยล้านตัวแล้วจ้าฉันจะกดไลค์ให้น้องแมวนะจ้ารักน้องแมวนะน้องแมวอาเฮีย เรียบร้อย Undead Slayer Max Energy เพิ่มห้าสิบเป็นเจ็ดร้อยเจ็ดสิบตาอันทรงเกียรติตานี้แสดงว่าผมนั้นสามารถเอาชนะซอมบี้ได้สำหรับด่านนี้จะเจอหัวสีแดงแค่ตัวเดียวแล้วก็จะเจอหมีดำซึ่งหมีดำมันมาตามระยะเวลามันไม่เกี่ยวกับว่าจะฆ่าสีแดงได้ช้าได้เร็วพอระยะเวลาถึงตามที่กำหนดปุ๊บสีดำมาเลยจะต้องฆ่าปีศาจแดงให้เร็วที่สุดพอฆ่าปีศาจแดงได้แล้วจะต้องส่งตัวที่แบบไวๆไปตีป้อมเพราะว่าป้อมมันเลือดน้อยทุกคนจะเห็นว่าผมมาเล่นแผนยิงบีมไปแล้วแล้วมันไม่ได้ผลเว้ย เราเร็วมาพันสอง โอเคมาไปเลยไปเลยกวางรถไฟเรียบร้อย <laughs> คือเลือดป้อมมาน้อยมากอย่าเล่นแผนยิงบีมเพราะว่าหมีดำมาเรื่อยๆเจ้าอาจจะลืมไปแล้วว่าความตั้งใจแรกของเจ้าคือการมารีวิวข้า
เออขอโทษขอโทษ
เอ้ยรีวิวข้าเดี๋ยวนี้เอาล่ะทุกคนสำหรับตอนนี้แมวพระเจ้าผมเนี่ยเปลี่ยนร่างได้เรียบร้อยซึ่งเวลาที่เปลี่ยนร่างแล้วเนี่ยจะเป็นชาวไซยะท้องฟ้าสดใสนกร้องขับขาน ดอกไม้ผีบลาน ไอ้นกจิบจิบอย่างแกสมควรตาย จิบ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 เอาแหละถึงเวลาอัญเชิญพระเจ้า ในนามแห่งพระเจ้า มวลมหานกอันโสโครกเชื้อโรคเต็มไปหมดข้านั้นจะกำจัดแกให้สิ้นไปจากอวกาศเออเดี๋ยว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 ใจเย็นอย่ารีบไปตีพระเจ้ายังไปไม่ถึง
พระเจ้าอย่างนั้นเหรอพระเจ้าชั้นต่ำอย่างแกน่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นกูเป็นพระเจ้ากูจะชั้นต่ำได้อย่างไร
พระเจ้าอย่างแกที่เอาแต่ตัดสิน
อ้าเฮือ พระเจ้าแตกอย่างไวตายอย่างเร็วขยะหรือเปล่าเนี่ยพระเจ้าแห่งขยะคูดาวอย่างนาน ตายอย่างไว ทำประโยชน์ไม่ได้ ไร้สาระเจ๊ผมนี่ดีกว่าเยอะเลย เจ๊ครับสำหรับผมเจ๊คือโลกทั้งใบถ้าผมดึงเจ๊ออกมาจากเกมได้นะผมจะเช้ากลางวันเย็นเช้ากลางวันเย็นเช้ากลางวันเย็น เฮ้ยหมายถึงอะไรอ่ะหมายความว่าจะรักเจ๊เช้ากลางวันเย็นไปเลยเนี่ยวันละสามเวลา
เฮ้ยฉันได้กินคนโกหก
กาโฮกาโฮก็ได้กินคนโกหกเอาเจ๊ผมตายอย่างไวไปอย่างเร็วเอ้ยไม่ใช่เจ๊ผมไม่ใช่พระเจ้าไม่ได้ไปอย่างเร็วเจ๊ผมก็อยู่นาน แต่ว่าสู้ไม่ได้อ่ะด่าน Story of Legend หลังๆแม่งยากอ่ะเริ่มไปไม่ไหวแล้วอ่ะจริงๆถ้าเกิดว่าจัดทีมมาถูกอ่ะน่าจะไหวอืมไม่ไหวอ่ะแค่เดี๋ยวนะด่านพวก Story of Legend มันก็เจอสีขาวหนักอยู่แล้วนะใช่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 พระเจ้าเป็นตัว support เว้ยคือแบบมันค่อนข้างที่จะบาง โดนตีปุ๊บตายปั๊บน่าจะเป็นตัวจ่าย damage อยู่วงหลังแน่นอนโอเคสีขาวมารัวๆผมจะต้องรีบกำจัดโคอาล่าก่อนเออการเงินผมไม่นะไม่ เทพเก่าในเงามืด
เจ้ามนุษย์แกไม่มีทางได้อัญเชิญเทพเก่าแน่นอนไปเร็วลูกน้องข้ากำจัดมัน
โคโคอาล่าเออไม่ไหวอะครับเจ้านายอาเ โอ้ยเสียงหมดก่อนเดี๋ยวนะรอปล่อยพระเจ้า อ่าพระเจ้าครับผมขอวิงวอนต่อท่านได้โปรดกำจัดปีศาจร้ายด้วยเถิดข้าในนามแห่งพระเจ้าจะกระชากปีศาจร้ายให้ลงสู่หุบเหวแห่งเฮวาดาเหมือนชื่อหุบเอาใหม่แล้วกันข้าในนามแห่งพระเจ้า จะกระชาก
อาเฮือบ
ปีศาจตายก่อนพระเจ้ายังไม่ทันได้แสดงอิทธิฤทธิ์เลยโอ้โหแล้วเจอเทวดาบ้าไปแล้วนี่มึงจะมาครบทุกสายเลยเหรอเฮ้ยสุดจริงว่ะเจ้าอาชาสวรรค์ในนามแห่งพระเจ้าเจ้านายแห่งพวกแกข้าขอสั่งให้พวกเจ้านั้นยอมแพ้
ฮีไม่เอาเว้ยกูไม่สน
ชะเอิงเอ้ยเจ้าม้าพวกนี้ช่างเนรคุณยิ่งนักเป็นม้าแห่งสวรรค์กับเนรคุณต่อข้าข้าจะสาปให้พวกเจ้านั้นไปลงนรกผมจัดมาแบบครอบคลุมดีกว่าไม่ว่าจะเจอกับอะไรผมก็จะสามารถแก้สถานการณ์ได้อย่างแน่นอน เริ่มต้นกันด้วยแคนแคนกีสวรรค์แล้วก็ปล่อยลาเมงอาหารเทวดาตามด้วยแคตตาซอรัส กูปล่อยมาทำไมวะก็แค่อยากจะตั้งชื่อให้มันเป็นทูตสวรรค์ ไม่ได้ละโอเค ปล่อยเจ๊มาก่อนมัวแต่เล่นเจ๊ผมนี่คือนางฟ้านางสวรรค์เจอสีแดงใช่ไหมปล่อยพระเจ้าเลยจังหวะนี้นี่แหละพระเจ้าของผมจะต้องแสดงอิทธิฤทธิ์ได้อย่างแน่นอน อันดับแรกปล่อยลมไปเป็นไงล่ะ หัวไม่กระเด็นเลยหัวไม่กระเด็นไม่เท่าไหร่โดนงับทีเดียวตายโอ้โหแม่งโคตรจะมีประโยชน์พระเจ้าผมอยู่ tier ขยะเว้ย <laughs> บางไปอ่ะแล้วระยะยืนมันแบบไม่ได้เลยอ่ะ ทำไมตอนเป็นบอสมันโหดจังวะแล้วเจอหมาเหล็กด้วยไม่เป็นไรเซ็ตครอบคลุมไว้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไปเลยลาเมงนักปรุงอาหารระดับสวรรค์แคตตาซอรัสไดโนเสาร์สวรรค์แคนแคนกีสวรรค์ แม่โอ้โหแล้วเจอสีดำอีกจะบ้าไปแล้วเหรอดีนะมาแบบครอบคลุมแมวลอยแพติดเกาะสวรรค์พิซซ่าส่งแม้จะถึงสวรรค์แมวปลาหมึกสวรรค์น้องน้ำแข็งระดับสวรรค์เจ๊นางฟ้านางสวรรค์เทพเก่าในเงาสวรรค์
ไอ้เจ้ามนุษย์แกนี่มันช่างหัวจอยจริงๆเลยสนใจภาคก่อนที่จะตั้งใจเล่นมึงนี่มันได้ใจมึงนี่มันสุดยอด
แน่นอนเพราะว่าแกน่ะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของฉันหรอกนี่โอไปจบหรือเปล่าเรียบร้อยจบด้วย Jump Cat to Form เหมือนว่าด่านนี้ผมจะแพ้มาแล้วด้วย Floating แล้วก็เอเลี่ยนเอา sniper ไปแล้วก็เอาแม็กไปพร้อมลุยโอเค รอบนี้แหละผมจะต้องชนะอย่างแน่นอนไอ้เจ้ามนุษย์ขี้โม้แกไม่ชนะหรอกใจเย็นก่อนนะโยมอาตมาพระถังซัมฉวย confirm ได้เลยว่ารอบนี้แหละมนุษย์จะชนะเดี๋ยวปล่อย Cyber Cat ก่อนเออเอเลี่ยนใช่ไหมหมูตบเป็น wave เนี่ยจะต้องเจอปลาหมึกโอ้โหด่านนี้ขาดปลาหมึกไม่ได้นี่หว่าไม่งั้นทีมผมแตกกระจุยกระจายแน่นอน
เฮ้ยไอ้เจ้าเป็ดแกกล้ามาบนสวรรค์ได้อย่างไรที่นี่ไม่ใช่ที่ของเป็ด
โอ้อย่างนั้นเหรอเป็ดจะทำลายสวรรค์ให้ดูนีโอไปผลักไปก่อน ทรงแบบนี้บอกเลยว่าชนะแน่นอนแสดงว่ารอบที่แล้วที่ผมมาตีเนี่ยแมวผมไม่น่าจะสุดเว้ยแต่ว่ารอบนี้ที่ผมมาตีเนี่ยแมวผมสุดแล้วเรียบร้อยเคลียร์บอสไปได้โอ้โดโดโดฉันขอโทษนะคืนดีกันเถอะง่ายจุงวะ Jump Cat ตัวไหนวะเนี่ยไม่น่าเปิด sniper ไม่น่าเปิดแม็กเลยเออคุ้นอยู่นะ Jump Cat นี่ไงตัวนี้เออ ตัวนี้จะตบคีแบบซิงเกิล เพื่ออะไรวะ อัพดีหรือเปล่า แปดพัน โอเคราคาไม่แรงคุยกันได้อยู่เรียบร้อยเลเวลสามสิบ เอ็กซ์ พี เหลือเก้าล้านตัวนี้ถึกกับเหล็กซึ่งมันจำเป็นไหมอะคือตัวเหล็กเนี่ยส่วนใหญ่โดนตัวขี้ตบก็ตายละโอเคเริ่มต้นด้วยเงินเยอะขึ้นไปเลยยิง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 สวัสดีครับคุณลูกค้าคือว่าเส้นบะหมี่ได้แล้วนะครับอู้อะไรนะมึงเอาเส้นบะหมี่มาโดดยางเนี่ยนะเออคุณลูกค้าครับพื้นสะอาดแดกได้อู้จะบ้าเหรอใครจะแดกไม่ได้นะครับคุณลูกค้าคิดเงินแล้วร้านนี้มันอะไรวะเนี่ยเออไฮยีน่าแดกเองจ้าไฮยีน่าเป็นมังสวิรัติอยากแดกบะหมี่ เอ๊ะเดี๋ยว บะหมี่จัดว่าเป็นมังสวิรัติหรือเปล่านะเออไม่รู้จ้าแดกๆไปเถอะแมวโดดบะหมี่ผมจะรอดไหมเนี่ยไม่ใช่โดดเชือกแล้วด้วย นีโอไปก่อนไม่รอดแล้วแบบเนี้ยแตกแน่นอน อ๋อไม่ได้ใส่ตัวคีมา ไม่รอด อืเดี๋ยว แมวบะหมี่มันก็ขี้นะแสดงว่าติดขี้ไม่ค่อยเยอะมาละมาละมาละโอ้โหหมามันมาดักทางไงแคนแคนเลยไม่ได้ฟาร์มตังแล้วแคตตาซอรัสก็ไม่ขี้ซะด้วยโอ้ my god อะไรจะขี้ยากขี้เย็นขนาดนี้วะเนี่ยเรียบร้อยขี้ไปได้หนึ่งทีหมาก็ตาย นีโอไปก่อนแล้วก็เทพเกาในเงามืด เทพเกาเทพเกาเทพเกาในเงามืดมาเลยเรียบร้อยหมาทั้งฝูงแตกหมดอ่ะทำไมไม่แตกหมดอ่ะไฮยีน่านี่แหละแตกหมดอ่ะ บ้านะ damage ท่านเทพเกาเอาไม่อยู่เหรอเนี่ยแมวบะหมี่โดดเชือกไม่ได้เรื่องเลยขี้ไม่ค่อยติดต่อให้จะไม่ได้เรื่องแค่ไหนก็ต้องปล่อยไปรับตีน เพื่อไม่ให้เทพเกาในเงามืดต้องตายถ้าเทพเกาตายนี่คือทีมแตกพ่ายแน่นอนแล้วเทพเกา ตัวที่สองมาชนะแน่นอน อัพเป่าตุงมาเลเวลสี่อย่าทำลายบ้านของพี่หมาเลยเนาะพี่หมาเป็นหมาจรก็เจ็บปวดอยู่แล้วไม่มีใครรักไอ้เจ้าของที่เคยเลี้ยงก็เอามาปล่อยโถพี่หมาน่าสงสารทำไมไม่มีหน่วยงานไหนไปทำหมันให้พี่หมานะจะได้เป็นการตัดวงจรหมาจรแมวจรยังไม่รู้ว่าเขาจะระเบิดอะไรมา โอ้โหอ่ะอ้าวตาตายยังวะ <laughs> หัวหน้าแรดไปไหนวะเนี่ยไม่นะระเบิดตุ้มตายปั๊บเลยตัวจีจะให้ เอ็กซ์ พี ขอสักหนึ่งล้านได้ไหมอะเจอกันใหม่คลิปหน้าหวัดดีครับผม